สสงขัาไม้บอกว่าเราีกันซื้อที่กินตับหน้อยอยู่ยังานก็วันลีกกวันล็กติ๊กๆแหละเอาทนดีมาหางอยากจับจิ้ไปละเล่านะวะสนใจจะขุมพะน้าอย่างเปลี่ยนอะเปลี่ยนอะเป็นไอ้แเอาไนซอกไอซ์แลนดอแล้ดจะกู ไห้ว่านานี่กันอ่ะว่าก็ว่าผมถูกลมู็นหลอกจันข่ะอ่าเสียงอ่านตัวนี้ยงต้องผู้บอกเออก็ไก่ในเป็นตัวเป็นตุกเชนเนี่ยเอามันออกเสียงยากนิดนีงนะก็ไก่ว่าเวนแล้วก็เป็นตุกแชนอันว่าพวกนี่นะอันว่าพวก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 นี่นะเอาว่าจจจันก็อ่ะอ่ะ

Đuộc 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 Cảm ơn bạn bỏ bên mái

บวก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 นี่ก็เป็นเสียงย่ำอย่างนั้นนะบวกวน,น,นะอ่าขวกนะออ่าืมช็อตชิงจูอดถุงอ่ะหดมาหดพึ่งนะอ่ะหกมาซอเ<ว>ส,สือโจอ่าห่<ว>อหิบ พวกพวกชวกถวกถวกสวกพวกอัไมาสิงแจมมั้ะอ่าก็ควายวอลเวงก็แต่ไปถะอ่านอ่านเอาไปสิงจัตเจเนนะอ่างองูกันมั้อ่าชอดช้างชอวมาทษทหารอ่ะพวกอ่านอนหนูอ่านวกผ่าอ่ะ อวกโมมาพกมายอยะพวกมารอเรือพวกวอหวนพวกพวกพวกเขาใจ้านี่อิันมี้ไม่อิอันมี้ไม่อย่างมิวแนะนะเขาเป็นสิ่งกันเต๋อนะนี่หันหันเจ้จะน่นะพอไปวอแหวนก็ไก่อันว่าพวกนะะพวกนนะหลักเสียงยาว พวกพวกไหนพี่้ยนนะบักพวกนั้นวนมันมันมีวอเวียนนะวันไหนบักพวกนี่ก็ได้แก่นี่คอควายก็ไก่ก็น่าแก่พวกนี่นะพวกนั้นผมมีวอเวียนคำว่าไหนเสียงเด็กเลยลากยาวๆนะพวกอดอเด็กกันไหมอดเด็กอดเด็กอะก็ก่เวียนอเด็กอ่ะอ่านเป็นเสียงยากนาตัวต้องสุดนั่นนะห้ามตัดงสุดม่เอกมากนะเอาอ่านได้ไหมอ่ะก้องมาเนาะปวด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 เออนั่นแหละอ่านแค่นั้นแหละว่าว่าเสียงว่าเสียงยากปวด ปวดตุ่ปวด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 อ่าปวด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 ส่วนตั้งเสนอเป็นเสียงไม่เอกเป็นเสียงยากเลยนะฮะมันเต่าเสร็จไม่เอกมากนะกำลังไม่เอกตัวนี้ตัวน้นตั้งชื่อยมันมีเป็นเสียงยากไว้อะนะอ่ไว้จ้าจ้าเนี่ยอ่จวด

buốt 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 bót buốt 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 ปวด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 อ่าปวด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 นี่ปวดปวดี่บอกกำเตาบอกว่าเจ็บเจ็บนิดนึงจำยันหนนะปวดนิดนึงจำยันหน่อยนะอ่าตอนนั้นดอ่านปวดปวดปวดนี่พอมีมิตรีในเย็นเป็นสิ่งจำนาไปแล้วนะตะวนตั้งสนับเป็นสิ่งยักษ์อ่ากำไม่มาสิ่งสูงอ่ะ ปวดชอตจริงอ <O> <pues> ่ะปวดปวดปวดงปวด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 อ่าขวดชวดปวดขวดสวดขวดอไปว่าส e <teachers> <P> nah. ิ่งจต่ง โดโวดอันเป็นเสียงจำตานั่นนะขวดอ่าโวดขดงองงูโวดงูโวดอ่าช้างโทดอ่าโทษทหารโทดทหนูโดดนวดโทดนดหนดเนียนนวดดีปเล็งเนาะนวดอ่าแม่รอาพ่อผ้า ขวดอืามอม้างวดยัดยวดเรวดยวดขวดอ่าขวดงวดชวดทวดงวดขวดงวดยวดรวดขวดนี่นะเสียงย้ำตามมวดนั่นะ อ่าไบไมาโบใบไมอ่าโบใบไม้จุแพร่ไปุแพร่แ้วนะอาก็แก้วกบกบกบเนาะต้องพูดเรื่องเส้นานนะนไงในสุ่มต้องนนพูดเรื่องเ้นงานนั่นไะก็ไก่บไม้จุ่แพย์ในครูวเฮ้ยเป็นสิ็งเป็นสซ็งยักเออมาควบมาควบกล้วมาควบละอืมได้ยินไะ ไ่ขึ้นกระทำได้แล้วน่ะนะอวทำไมก็ไลก็ไห,ก,ไหก็คู่บมอด้วอือนี่เลยนี่หมดจาทงทิเลิงเะทิงมดอะเลิอดคันดื้เมื่อไรคันน้เตะแน่นอนขำแนนซุ่มักคู่ไอือมือกันนยยินสีงควบควบนี่มันตั้งส <c ười> ามควบไวนเลยควบคันกินแรคันน้นอนวบอย่างไรยินก็มื่อกีเลือนอ่ะ ะตัวนั้นแหละมึงแกอ่ะเออนี่ยตัวนั้นแหละพี่เรียนว่าฮะพี่เรียนว่ากรบเจอจะครูใช่ว่านั่านักเดี๋ยวจอยกันเดี๋ยกับคำนั่นหน่อฮะเดาคู่แบบสองเจ๊คันรับกอกำลังเนี่ยเกมจอยคู่เอาอ่านเอาเอาเอห้ยก่แล้วหน่อยอันนูือสองสามกลัวกลัอ่าเสียงยากนะกลั อ่าขอไม่ทั่วอ่ะกวบกวบกวบเออนั่นแหละกวบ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 ,บนี่นี่จจยอาจารย์ก็มาอ่ะรวบรวบรบรวบ

อ่าควบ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 นะฮะต้องอ่านด้วยนะควบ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 จวบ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 ดวบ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 บวบบวบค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 วบ ขวบก็เป็นชิ้ก็ขวบอ่าขอทวง่วอ่าขอขึ่งขวบขวบวบอ่าขวบขวบขวบวบสียงจำเป็นเนี่ยนะอ่านขวบขวบวบอ่า

Йоп, роп, опа.